สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกบัญชีของบริษัทเจมาร์ทจำกัดมหาชนนะคะ วันที่ 31 มกราคมเป็นรายการเกี่ยวกับปรับปรุงรายการค้านะคะ เราจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมค่ะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกไปที่ Workflow ค่ะ เข้าไปที่สมุดรายวันนะคะ ลงรายวัน Voucher ค่ะ สมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีก็คือวันที่ 31 เดือน 1 นะคะ ปี 60 ค่ะ กดโอเคค่ะ ท้ายเราจะใช้ Type C นะคะ กดโอเคค่ะ อันนี้เราจะเลือกเป็นต้องการลงรายการเองนะคะ มาที่รายละเอียดค่ะ เราจะพิมพ์ว่า ปิดยอดขาดทุน เข้ากำไรขาดทุนสะสมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ชื่อบัญชีนะคะ เราจะเดบิตกำไรสะสมนะคะ เนื่องจากเราจะเอาขาดทุนสุทธิเข้ากำไรสะสมค่ะ ยอดขาดทุนนะคะ ก็เท่ากับ 37,757.26 สตางค์ค่ะ เราจะมาเครดิตขาดทุนออกนะคะ โดยใช้ชื่อบัญชีว่ากำไรสุทธิค่ะ มาที่ช่องเครดิตนะคะ ก็กด F2 สมดุลก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มา F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ใช่ไหม กด yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รายการปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมนะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ